ถอดเสื้อถอดเสื้อไม่ถอดไม่ถอดไม่ถอด ไม่ถอด ถอดทำไม ไม่มีอะไรให้ดู ไม่ถอด พี่เอาบอล มันเกม
ครับผม ครับขอโทษแทนคุณเต้นะครับ
รอกันทุกวันเลย รอตลอด
จริงเหรอ
วันไหนพิมพ์ไม่ผิดถามแล้วแบบพิมพ์เหรอเอ้า พิมพ์ถูกก็ไม่ได้ พิมพ์ผิดก็รอ เอ้า
ผมหน้าสดคือหล่อที่สุดนะครับผมไม่ต้องมาอวยกันเลยนะครับ เพราะผม น้องแบมหน้าสดจัง รู้ครับ อย่าแซวสิ นี่ครับ
เล่าอะไรฟัง
ว่ามีอะไรเล่ามาเลย
เวลาไปต่างประเทศนะครับแล้วเวลาผมใส่แหวน หวง
ไม่ได้แบบ
ไม่ได้ แบบวิดีโอแม่หวง
แหวน
เอ็มทวิตเตอร์ ตัวแทน ถอดถอดถอดไม่หวง เข้าใจแล้ว เขาหวงแต่ไม่หวงที่ไทย
พรุ่งนี้จะเป็นโชว์สุดท้ายของ GOT7 ของในปี 2018 แล้วนะครับผมก็ คือ หัวเราะอะไร หัวเราะอะไรที่พูดอยู่
รีวิวมา5ปีวันนี้เป็นวันที่ ผมพูดอยู่ ผมพูดอยู่ โฟกัสหน่อย
หิวกันไหมครับเนี่ย หิว กินอะไรดีอะอะไรนะ ฮะ กินผม พี่ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับผมเนื้อหนังไม่มีจะกินแล้วเนี่ย